ในตอนที่แล้วเราคุยกันไปว่าแต่ละคนมีโอกาสมาสายเพราะอะไรเนาะวันนี้เลยจะมาคุยกันต่อครับว่าเราจะทำยังไงล่ะให้เราไม่สายแบบนั้นนะครับ มาเริ่มจากรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นสไตล์ไหน ถ้าเป็นไดนาโมเนาะคิดเร็วนะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นเพลินๆนะครับ ก็ต้องแก้แบบหนึ่งส่วน Blaze ส่วน Tempo ส่วน Steel จะแก้ยังไง วันนี้มาดูกันอ่าไดนาโมเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วเนาะวิธีการแก้ของไดนาโมง่ายมากเลยนะครับ ตั้ง สิ่งนี้ขึ้นมาครับ นาฬิกาปลุก alarm reminder คุณตั้งขึ้นมาเถอะนะ อย่าคิดว่าเราจะจำได้ครับ ตั้ง reminder ครับ ว่าอีก ห้า นาทีอีก สิบ นาทีครับ เป็นปกติของไดนาโมเลยที่เรามักจะลืมครับ วิธีแก้คือตั้งเวลาขึ้นมาครับ ใส่ใส่การเตือนต้องมี alert alarm alert คอยเตือนเราตลอด เพราะอะไร เพราะเราจะรู้สึกว่าโหมันยังได้มันยังชัวร์แต่ว่าเวลามันไหลไปเรื่อยๆ แล้วเวลาเราอินหรือเราเพลินไปกับเรื่องอะไร เราก็จะไหลลื่นไปกับเขาเลยครับ ถัดไปครับผมสำหรับ Blaze เหรอ Blaze แก้ยังไงครับ Blaze คือ นัดกับเพื่อน Steel ครับ นัดกับเพื่อนคนที่เป็น Steel คนที่มันไปแน่ๆครับ แล้วบวกครับ ขอนิดนึง เพื่อนจ๋า โทรตามฉันหน่อย โทรมาอัปเดตหน่อยว่าเธอเสร็จแล้ว หรือไม่โทรไลน์ก็ได้นะครับแชทยังไงก็ได้ทำให้รู้ว่า เธอเสร็จแล้วเธอจะออกแล้วแล้วเธอออกจริงเนาะเพื่อน Steel จะเป็นคนที่ช่วยได้ครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อน Steel ไม่ไม่อยู่ใช้เทคนิคของ Dynamo ได้คือใช้ Reminder เนาะเตือนตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆครับคอยมี Reminder ให้ตัวเอง แต่ว่า Remind ของเราอาจจะไม่เหมือน Dynamo Dynamo แค่ตั้งไว้ของเราต้องมีข้อความด้วย หรืออัดเสียงเป็นตัวเองเลยก็ได้นะครับ แล้วคอยบอกตัวเองไว้ว่าต้องทำอะไร เพราะบางที key สำคัญของเราก็คือเพลินเหมือนกันเนาะนะครับ ส่วน tempo ครับ tempo เป็น key สำคัญคือการที่เรารู้เวลาแต่ว่าเราก็เพลินนะครับ reminder อย่างเดียวพอไหมอาจจะไม่พอสิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มครับคือ checklist เขาเรียกว่า checklist ก่อนออกบ้านนะครับทำ checklist มาหนึ่งชุดว่านี่คือ checklist ก่อนออกบ้าน แล้วก็ติ๊ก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 โอเคเช็คครบออกจากบ้านได้เอาแบบนี้เลยนะครับ จะได้ออกบ้านทีเดียวนะครับ เดินเป็นรอบเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วนขวาวนซ้ายเอาที่ถนัดเลยทำ checklist ก่อนออกจากบ้านนะครับ ซึ่งต้องทำสิ่งนี้ก่อนหน้าเวลานั้นประมาณสัก สิบห้า นาที แล้วจะได้ออกจากบ้านตรงเวลา ส่วน Steel ครับสิ่งที่คุณต้องการที่สุดนะครับ คืออะไร Steel นะครับ สิ่งที่คุณต้องการที่สุดคือการสื่อสารครับ บอกไปเลยครับว่าไม่โอเคนะนัดแบบนี้นัดเก้ามาสิบพี่ไม่โอเค ชัดเจนไปเลยครับ บอกไปว่าเราไม่อยากเป็นแบบนี้ เพราะเรารู้สึกว่าจะมากี่โมงช่วยบอกเราตรงเวลาได้ไหม เราจะได้ไปตรงเวลาไม่หมิ่นเหม่แบบเดิมนะครับ แล้วส่วนเรื่องของการเครียดครับ เพราะว่าหลายที Steel จะจริงจังมากเวลานัดหมายแล้วนะก็จะเร่งทุกอย่างขึ้นมาทั้งๆที่เพื่อนๆดันสายเขาจะยิ่งโกรธดังนั้นแล้ว คุยกันดีๆ จูนกันตั้งแต่แรกครับ วิธีการแก้กันเป็นคุณนายสายเสมอตามนี้เลย ถ้าคุณหยุดแล้ว ถ้าคุณลองปรับแล้ว ได้ผลยังไงกลับมาคุยกันนะครับ